ได้เวลากับ Sport Now เช้าวันพุธครับก่อติดข่าวสารวงการกีฬากับผมภาคยศภาคเรืองไพศาลครับถือว่าประเดิมไม่ค่อยสวยนะครับกับทีมบุรีรัมย์นั้นเมื่อเปิดบ้านพ่ายกับ เอฟซีโซลทีมแกร่งจากเกาหลีใต้ไปขาดลอยเมื่อวานนี้กับฟุตบอลถ้วยเอเชียครับ ฟุตบอลสโมสรเอเชีย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก สองพันสิบหก รอบแบ่งกลุ่มนะครับนัดแรกครับทีมบุรีรัมย์นั้นเจอกับทีมแกร่งจากเคลีก เอฟ ซี โซลครับปรากฏว่าในช่วงเริ่มเกมครับบุรีรัมย์นั้นเจอกับข่าวร้ายเมื่อกองหน้าตัวเก่งนั้นได้รับบาดเจ็บครับก็คือเดียโก้หลุยส์ซานโตต้องเปลี่ยนตัวให้อดุลลาโซลงมาเล่นแทนและครึ่งแรกครับก็ถูกนำห่างจาก สองศูนย์ จากคนนี้ครับอาเดโน่ครับยิงให้โซนั้นเหมาสองลูกนาที ยี่สิบแปด และ สี่สิบ ครับครึ่งหลังครับบุรีรัมย์นั้นมาถูกนำห่างจากอาเดโน่ครับยิงแฮตทริกได้สำเร็จครับนาทีที่ ห้าสิบ โดนนำห่างไปแล้ว สามศูนย์ สถานการณ์ยังคงเลวร้ายอย่างต่อเนื่องกับทีมบุรีรัมย์ครับจังหวะนี้ครับทางด้านกัปตันทีมครับไซเบอร์กบนะครับก็มาโดนไล่ออกจากสนามครับสุชารุดุมนั้นไปหงายปุ่มใส่ผู้เล่นของ เอฟ ซี โซครับในช่วงหลังครับก็โดนลัวอีกเพิ่มอีกสามลูกครับจากอาเดโนนาที หกสิบ เดยันดัมยาโนวิชนาที หกสิบเจ็ด และลีซอกจุนนาทีที่ เก้าสิบ จบเกม เอฟ ซี โซบุกมาถล่มบุรีรัมย์ขาดลอยครับ หกต่อศูนย์ เก็บสามแต้มกลับบ้านไปได้อย่างสวยงามครับผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มนี้ครับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาจากญี่ปุ่นแพ้ซานตงลู่หนึ่งจากจีน หนึ่งต่อสอง ครับหลังจบเกมครับคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้บอกว่ายอมรับว่าลูกทีมนั้นเล่นได้อย่างย่ำแย่หลังจากเสียเดียโก้หลุยส์ซานโตไป และก็ยอมรับว่าเกมนี้ครับถือว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตการทำฟุตบอลของคุณเนวินเองครับ
สำหรับผมมันเป็น ความเจ็บปวดที่สุดในการทำฟุตบอล นับตั้งแต่ทำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา วันนี้นอกจากสู้ไม่ได้เนี่ย ในครึ่งหลังเนี่ย สิ่งที่เสียหายมากที่สุดก็คือไม่สู้ นั่นเป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข สำหรับผม ชนะก็ชนะทั้งทีมแพ้ก็แพ้ทั้งทีม ไม่มีข้อแก้ตัวครับ อีกห้าแมตช์ที่เหลืออยู่ ก็ต้องทำให้ดีที่สุด
ครับถือว่าที่ผ่านไปแล้วก็แล้วกันไปนะครับนัดที่สองครับบุรีรัมย์นั้นจะบุกไปเยือนทีมจากจีนครับซานตงลู่หนึ่งในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้เวลาบ่ายสามโมงครึ่งตามเวลาที่ประเทศจีนครับก็ถือว่าตอนนี้ยังคงเป็นความห่างชั้นจากทีมของตัวแทนจากไทยและทีมแกร่งจากสโมสรเอเชียถือว่ายังคงห่างชั้นกันหลายขุมอยู่นะครับก็ต้องมีการปรับแล้วก็พัฒนาทีมกันต่อไปครับ